สวัสดีครับ เนี่ยนะครับ วันนี้เรามาทานติ่มซำกัน <laughs> สวัสดีลุงพิยาครับผมเนี่ยสวัสดีครับโอ้ เอาขึ้นลิฟต์ครับขึ้นลิฟต์ ชั้นไหนก่อนครับ
ด้วยนะครับชั้นสาม
โอ้ขามูแม่
เอาเข้ามาลูกเข้ามาสามคนเด็กสาม
ชั้นสามชั้นสามเอารอเพื่อน
ที่บันไดไว้ยังบันไดของเขา
เฮ้ย พี่แม่นพี่แม่นมาพี่เออพี่เออพี่ นี่นะพี่น้องขบวนไงครับ ชั้นสามครับชั้นสามครับ
ชั้นสามป่ะ
แม่น เอามาครับมาครับ ชั้นสามครับชั้นสามครับชั้นสาม ชั้นสามชั้นสาม บอกเพื่อนในชั้นสาม ชั้นสามนะครับชั้นสาม
มาเลยมาเลยมาเลย
มาครับมามาหมดเลยครับชั้นสามนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหลงทาง ไปมา
ขึ้นบนนอกพี่น้องเนาะ
โอ้ยคนดูแต่เช้าเลยเนาะ
แต่เช้าเลย
แต่เช้าเลยแต่เช้าเลยเก็บบรรยากาศที่ฮ่องกงให้ บอสโจนำคณะมาเที่ยว
ป้าอยู่ข้างพี่แมนหัวใจเต้น
เออ เมื่อคืนนี้เหมือนได้เกาหลีฮ่องกงเลยใช่ไหมเดินโอ้โห
ดาราฮ่องกงเลย
เดี๋ยวคืนนี้คืนนี้เธอนอนห้องไหน
อุ้ย
อาหลิว
คืนนี้จะนอนตรงไหน
มามามาเด็กเด็กเด็กมาแล้ว
มาเชิญเลยครับด้านนี้เลยนะครับ
เชิญครับเราเก็บโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับเราขึ้นอาหารเรียบร้อยนะครับโต๊ะละสิบท่านนะครับ เชิญเลยนะครับ
เอ๊ะร้านร้านไหนก็ผม ปลาปูปลาเนาะ นั่งกับลูกสาวหรอก
นั่งเลยพ่อนั่งเลย
โจสัน
โจสันโจสัน
โจสัน
โจ กลางคืนอีหยังก่อน
อะไรจูสันนะ
กลางคืนอีหยังก่อนอีหยังก่อน
กลางคืนอย่างก่อนกลางคืนอะไร
ไม่กลางคืนกลางคืนเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลืมแล้ว
ไม่ไม่ใช่ซันไหมกลางคืนไหม
ไม่ใช่สัตว์
อะไรนะกลางคืนเขาเรียกว่า
ลืมแล้ว
อะไรนะอรุณเอ้ยโจเทาคุณไนท์อะไร
เออเออเออโจเทาโจเทาโจเทา
เอาทุกคนมาทางนี้ก่อนตอนนี้ที่โต๊ะเอามากล้องอันนี้นะคะหนึ่งสองอีกรูปนะคะหนึ่งสองวันนี้เราเป็นอาหารว่างเลี้ยงทุกคนนะคะ
ใช่ใช่อันนี้
อาหารว่างอันนี้จะเป็นโจ๊กทุกคนตักโจ๊กก่อนอย่างแรกนะคะ
นี่แหละโจ๊กเหรอ
ตักโจ๊กเลยอาตบโจ๊กก่อนนะคะ
อ้าวแม่บอกว่ามากินติ่มซำคือเป็นโจ๊ก
อาหารว่างไงว่างไหมอาหารว่าง
เป็นบริการพี่พี่
ตักโจ๊กก่อนเลยนะคะ
ตัวไหนตัวไหนจานนี่ล่ะฮะลูกปอมแปมอันไหนจานหนู โอเค
มีซั่ว
พี่น้องนะครับติ่มซำครับติ่มซำครับ
แต่แต่ผู้ขอสักสองช้อนพอ
อันนี้เป็นสัวข้าวปุ่นอยู่บ่
ไปเบิ่งไปโรงแรมเขาเจ้า
มันสัวข้าวปุ่นเลยนะนี่
นี่ปอเปี๊ยะ
โอ้ยำขับปุ่นครับพี่น้อง
ไม่เอาสัวข้าวปุ่นใช่ไหม
ยำขับปุ่นยำขับปุ่น
ขอบคุณมาก
นี่เพราะว่าเขาจะลุกขึ้นตักเองขอบคุณมาก ๆ ค่ะลูก ขอบคุณค่ะสาวตัก
ใช่ยำข้าวปุ้นเด็ดมีซั่วมีซั่วขาดมีบานเนาะอันนี้ข้าวต้ม
สวัสดีครับ
ตอนนี้พอไลฟ์สดหรือลงคลิปแฟนคลับถามมาว่าพี่วรชัยไม่ได้มากับเพื่อนเหรอเออแต่ก็คือพี่พี่วรชัยก็คือเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้ก็ถือว่าก็เป็นห่วงน้องอยู่นะครับ เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็คิดเขาก็คิดว่าอย่างเราสามสิบคนนี่มันต้องมีสักคนหรอไปสามสิบคนมันต้องมีสักคนแหละเพราะว่าสมัยผมมาเราเพลงก็ต้อง ก็ต้องแบบ
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเป็นเรื่องส่วนตัว
แมนแมนแมนเป็นดุลพินิจของของตม
ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล
แมนครับเป็นเรื่องส่วนบุคคลแมนครับ
แต่ว่าพี่น้องก็เข้าใจตามนี้
แมนครับแมนครับส่งกำลังใจเพื่อนก็จะกลับมื้อนี้แหละครับพี่พี่ว่าใช่มันน่าจะกลับมื้อนี้แหละ
เอาข่าวครับพี่น้องน้องน้องวรชัยไม่ได้มาด้วย
ให้กำลังใจ
ผู้ได้ทายกระทายไปเรื่อง
ขนาดว่าการใช้ยังโดนเลยค่ะ
พี่บอลบอกให้กำลังใจครับผม
ตุ่มส่
เอาใครไม่กินก็ไม่เป็นไรนะครับ
มวนกันไม่อะไรก็
ำครับผมเนาะนะครับ เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิงเรามาสามสิบคนเท่ากับที่นั่งสามโต๊ะครับพี่น้องทานโจ๊กก่อนครับนะครับเอากินโจ๊กก่อนพี่น้อง
มันตรงนี้
เอาทำไมไม่มีอะไรให้เราหมุนมีแม่ซัวข้าวปุ้นบ้านเราเหรอเนี่ยซัวข้าวปุ้นไหม
จักอิหยังแหน่ดอก จักเขาเอิ้นว่าอิหยังแหน่ดอก
ขึ้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตม
ตายบ่ข่อย
เดี๋ยวเพื่อนจะกลับไทย
อยู่ท้องบ่น้อมื้อนี้
ขึ้นนี่ครับ มีที่พักที่ยังย่างดีนอนพัก เดี๋ยวเขาไปกินข้าวก่อน
อันนี้เขาจิ้มกับอะไรนี่
ต่อไปเขาจะไปดิสนีย์แลนด์
เขาบ่มีมีดให้เราบ่
ดิสนีย์แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์มาสั่นว่า ใช่ไหมอันนี้แต่งตัวแบบ ดิสนีย์แลนด์มากเลย <laughs> ชอบมากเลยดิสนีย์แลนด์มาไม่หอนโบ
เราต้องกลมกลืนกลมกลืน
กินไหมลูก
กลมกลืนมาก
แล้ว
บ่ทันหมู่เดะ
เจ้าก็คิด
บัดเพิ่นไปเพิ่นลุกพึบโลดเดะ
กงเด้
มีผู้ชายมาสิงตาหน่อยหายยื่นบ่
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวมาสิงตาหน่อยเออสิงตาหน่อยใส่นึกว่าสาวฮ่องกงมาสั่นว่ะ
ผู้บ่าวสิตาหน่อยใส่
พอน้ำเขาว่าเป็นซ้
บ่ไอ้นี่อย่างเดียวเลย
<laughs>
นี่ฮาวไอ้นี่
อย่างอย่างแบบ รวมอย่างอ่ะเคารพธงชาติบ่ รวม ทักฉากเลย
ครับกินข้าวก่อนครับเติมพลังก่อนเดี๋ยวเข้าไปเที่ยว
ก็เราที่มาใส่ใส่ไปแล้วไอ้
ดิสนีย์แลนด์
มันลาดไปแล้ว บอกว่ามันลาดไปแล้ว
นี่ พาไปเล่นเครื่องเล่นไปลองเบิ่งว่าสิมีอย่างเนี่ย ได้เสียวแน่นอนมาสั่นว่าไก่ว่า
ซาลาเปามาแล้ว
ไก่บอกว่าใครไม่เคยเสียวได้เสียวแน่นอนครับวันนี้ เดี๋ยวเติมพลังกันก่อนครับ รออาหารแป๊บ
ทางนั้นก็ยกกล้องหันมาทางนี้ ทางนี้ก็ยกกล้องหันไปทางนั้นคือกันล่ะครับ เออ ผู้ใดอยากเบิ่งผมก็ไปเบิ่งกล้องพู้น ผู้ใดอยากเบิ่ง อั่น
นี่มาแล้วมาแล้วติ่มซำเข้ามาแล้ว
อันนี้อุ๊ย ซาลาเปามาแล้ว
ปลาหนึ่งปลา ตัดเขาเลยเด้ออาจารย์ทั้งคุณ
อ่าซาลาเปาบ้านเขาเหรอ
ครับ
อ่า โอเคครับพี่น้อง
อันนี้ไปทางรถอันหนึ่งเอาไว้จิ้มไว้จิ้มไว้จิ้ม
ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับเติมพลังก่อนครับเดี๋ยวพอกันคลิปใหม่ครับผมเดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆสวัสดีครับ
ไว้จิ้ม
อันนี้เป็นซาลาเปาไส้มันญี่ปุ่น
ยายยาย ยื่นขนมจีนมาข่อยแหน่ยาย
ไส้หมามีไหม
ฮะอะไร
อย่าเอา
เอาลงนี่ลงนี่
ป๊าด
ยื่นโลด โอเคขอบคุณครับ
เออเราโยนกันโลดเออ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  ป๊าดเขาบอกว่า
เราจะเอาจานมาข่อยจะคีบอันนี้ให้บัด
แต่อันนี้อร่อยนะ
เอายาย
ผัดผัด
ผัดผัดหมี่ฮ่องกงครับ ผัดหมี่ฮ่องกง
โอ้ คือเหนียวแท้
อันดับแรกที่นี่มาเราต้องเป็น signature ของที่นี่ก็จะเป็นโจ๊กก่อน
เออ ผู้ละลูกเด้อลูก
บรรยากาศจะจีบโฆษณาไหนบอก
โจ๊กมันเหมือนใบเตย
ไหนกัน
โอ้ย อิหยังนี่
ย้ายพิมพ์เก่า
เหมือนกลิ่นใบเตย
มันคืออะไรอะ
อ๋อ
พี่น้อง คีบมารวมให้พี่น้องเบิ่งครับ ไปแกล้งน้องหลาย
ดูนี่ ดูดิในฮอตสปอร์ต
<laughs>
ใช่ที่ไหน
ใช้ซิมเก่าใช้เฮาสปอร์ตใช้
น้ำหอมอิหยัง
ที่เฮาสปอร์ตไปซื้อ
หอมแม่นบ่
คือลงวิ่ง
อันนี้อิหยังพี่น้อง
คือเก่าเพราะว่าเขาใส่สัญญาณเขา
เขาให้เขากินเลยกูอยู่ฮอดเที่ยงจะกินข้าวเที่ยงบ่บานนี้ตายบ่กู
ไปบอก
โอ้โห
แทบช็อกเขมกมลชัยกิน แทบช็อก เอาจานรองพี่
แอมช่วยแกหน่อยเร็วเป่าเป่า
เอามานี่เองจานรองนี่อันนี้อันนี้
เดี๋ยวหนูเป่าปากให้ก่อนให้หนูเป่าได้ไหม
อะไรครับ
เนี่ย ลวกปาก
โอ้ โบเอาอยู่
อะไรอะไรอีกอร่อยมากอ่ะอะไรอร่อย
อันนี้อร่อยสุด ตอนนี้นะ
ความไปหรอก
อันนี้อะไรเนี่ยกุ้ยช่ายเหรอ
แต่มันอร่อย
มันกินกับอะไร
โอ้โหอร่อย
โอ้หอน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 
เอาซดได้เลย
แต่มันร้อนจริงๆอ่ะ
ร้อนจริงๆแต่มันไปแตกอยู่ในปากอะแม่ฮอน
กินเมื่อส่วนแต่หูรสชาติมัน
เขาให้เอาช้อนตะเกียบเกี่ยว
อืม อยู่นี่ผมมีตอนมีแต่ตะเกียบ
เนี่ยมาถึงทาง ตอนเนาะ
โอ้แสบหลายเนาะ นั่งเครื่องมากิน
แซ่บอยู่แต่ว่าข่อยสิอยู่อั่นได้มุมมือวัน แม่น ย่างออกไปนี่ข่อยก็หิวแล้ว
เอารถฝรั่งใส่ก็มีดีมาก สามคนไอ้กรอบๆนั้นอร่อยไหมกรอบเปี๊ยะ
อร่อยครับปอเปี๊ยะอร่อยครับ
โอเคครับ เดี๋ยว โอเคหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งครับ หนึ่งสอง โอเค
โอ้ กุ้งแม่ลวกปากแม่
เนาะ คลิปต่อไปครับพี่น้อง